ใน Facebook ผมก็ได้พี่ชาย เอ กอล์ฟปาร์คครับผม เดี๋ยวให้แอดมินพิมพ์ให้นะพี่ชาย Facebook ผมก็ได้ คุยใน Facebook ผมก็ได้ ชื่อ เอ กอล์ฟปาร์คเหมือนกันนะครับ ตอบพี่เขาหน่อย นี่นะ ตัวแบบนี้สวยๆนะ ผมจะไปใส่ตลับอยู่นะพี่นะ ตัวนี้ ไปใส่ตลับ แบบนี้ก็กัดฟันสู้นะ กัดฟันสู้เลยทีเดียว นี่นะ สุดนะพี่ชายนะ สุดนะ ผมบอกไว้ว่าสุด โอ้โห นะครับ สวยยิบนะครับ ไหนนะ ตัวไหนนะ ที่ อยู่พี่ชายได้ตัวนี้นะ โอ้โห นะครับ ตัวนี้ สวยไม่เบานะครับ สวยไม่เบานะครับ ตัวนี้ เกตดาบนะครับ เกตดาบตัวนี้ โชว์อยู่ <laughs> นี่อีกหนึ่งตนนะพี่ชายนะ นี่นะ เกตเอียงพิมพ์เล็กนะครับ ผิวแบบนี้ โอ้โห ตัวนี้ได้จากพี่ใหญ่มานานแล้วนะตัวนี้ แต่ก็อยู่ด้วยกันมานานนาน นะครับ อยู่ด้วยกันมานานนาน ไม่ใช่นานธรรมดานาน ดูเนื้อดินนะครับ เนื้อดิน อยู่ในสายเมตตามหานิยมนะครับ งั่งนะฮะ แคล้วคลาดนะครับ บางทีถ้าเรามีภัยมีอะไรเนี่ยฮะ งั่งเนี่ย เขาจะส่ง sixth sense มาให้เรา โดยตรงนะฮะ สำหรับผู้ที่พกพานะฮะ เขาจะเหมือนเตือนเรานะฮะ เตือนเรานะครับ เพื่อนๆท่านใดที่ เคยพกพาแล้วถ้าเป็นตัวได้แท้นะฮะ นะครับ เดี๋ยวผมหาอีก มันเป็นชุดคัดนะพี่ชายนะ เป็นชุดคัด ตัวนี้ก็อยู่ด้วยกันมาหลายหลายปีนะตัวนี้ นะครับ บางทีก็ไปบ้างมาบ้างนะตัวนี้ ซื้อกลับมาบ้างนะ ไปบ้างซื้อกลับมาบ้างนะ <laughs> เป็นชุดคัดนะครับ เป็นพวกนี้นะพี่ชายนะ ตัวนี้ก็ ใครได้ตัวนี้นะ สภาพนี้ผมซื้อมาน่าจะ1,850นะตัวนี้ ตัวนี้นะ ดูนะ สภาพซื้อมา ผมอยากได้แบบว่าทองแดงนะ ช่วงก่อน ผมอยากได้ทองแดงแบบไอ้นี่นิดหนึ่งนะ ซื้อมาศึกษานะพี่ชายนะ นะครับ ซื้อมาศึกษา แต่ก็มีหลายต้นนะ แก่ทองแดงนะ นี่ประมาณนี้ นะครับ สวัสดีครับพี่นะครับ นี่นะ อยากดูพิมพ์ไหนเม้นมาได้เลยนะพี่นะ เม้นมาได้เลย อยากได้พิมพ์ไหน นะครับ นะครับถูกใจองค์ไหนทักใน ID ได้เลยนะพี่นะแคปรูปส่งมาได้เลยนะฮะ องค์ไหนดีพี่ว่าพี่เลงไว้นะที่โดนใจนะ นี่พี่ชายนี่เกรดแหลม เกรดแหลมนะ ตัวนี้สภาพยัง ช่วงก่อนนำไปแฝนอยู่นะนี่ ผิวจะออกลื่นๆถ้านำไปแฝนนะครับ แต่ว่าถ้าไม่นำไปแฝนแป๊บหนึ่งผิวเขาก็จะกลับนะฮะ ตัวนี้ก็อาจจะแบ่งปันให้ได้นะพี่ชายนะตัวนี้มีอยู่2ตนนะตอนนี้ ไหนนะ หาก่อน นี่ต้นสวยเลยต้นสวย เดี๋ยวนะต้นสวยเดี๋ยวนะ นี่ตัวนี้ผมถือว่าสวยนะ นี่นะ แบบนี้ ดูนะพี่ชายนะ ตัวนี้สายตรงส่งมานะตัวนี้นี่ <laughs> สายตรง นะครับ ตาแดงอะพี่ องค์นี้ไหมล่ะพี่ชายองค์นี้ไหม นะครับ นี่นะ สวยสุดนะพี่นะ <laughs> หายากนะอยู่ตามวงการถ้าเป็นตาแบบตาฝัง นะครับ ตาฝังออกมาแบบนี้นะ ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ นะฮะ ตัวเดียวสุดเลยนะพี่นะ ตัวนี้ต้องใจถึงหน่อยนะพี่ชายนะ ตัวนี้ แบบนี้นะ พาราแรงเลยนะพี่ตัวนี้นะ ครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะได้มาแพงนะ59 ล้านครับ <laughs> นะพี่นะ เก็บก่อนที่ นะนี่ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็ <laughs> สวยไม่เบานะฮะ เดี๋ยวนะ ตัวนี้แก่ทองแดงแบบ โอ้ยแบบสุดยอดนะพี่ชายนะ ครับ สวัสดีพี่ๆทั้ง62ท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ มีตั้งแต่ราคาตั้งแต่ 2,000 กว่านะพี่นะ แบบนี้ก็ ไหนนะ เดี๋ยวผมหาตัวที่ ถูกสุดนะครับ เดี๋ยวนะ ไปไหนละ อ๋อ ยังไม่ขายเลย นี่ผมเปิดได้ 2,500 นะพี่นะ ตัวนี้นะ นะครับ เปิดไว้ 2,500 นะครับ สภาพยังไม่ได้ใช้นะ ครับ สภาพนี้ยังไม่ได้ใช้นะครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้ก็ขยับขึ้นไปนิดนึงนะ ตัวนี้ผิวถูกเปิดมันถูกนำไปใช้มาบ้างแล้วอย่างนี้นะฮะ นะครับ แล้วก็ สวยเลยก็มีนะ สวยเลยก็จะเป็นประมาณตัวนี้นะครับ ไฟทำไม สวยเลย แบบนี้นะ ผมว่าสวยเลยนะ ไฟทำไมมัน กระพริบวะเนี่ย นี่ตัวโปรดผมสมัยก่อนอะไร เดี๋ยวนะเพื่อนๆนะ ไฟทำไมมันเป็นยังไงไม่รู้ เหมือนไฟเทคไงไม่รู้ <laughs> หรือเราจะเปิดผับ นี่นะ ID Line A ก็ปาร์ค99 2ตัวครับ ใช่ นะ ที่ปักหมุดไว้เลยพี่ชาย ID ผมอะ A ก็ปาร์ค99 2ตัวนะ เดี๋ยวปักหมุดให้อีกทีนึง เอผมปักไว้แล้วนะ อยู่ในช่องคำรองผมนะฮะ ช่องงั่งแท้007นะครับ ตัวแบบนี้ค่อนข้างที่จะสวย ถือว่าพี่ชายได้แก่ทองแดงนะ เดี๋ยวนะ แก่ทองแดงสวยๆนะครับ แก่ทองแดงสวยๆนะ โอ้โห สวยๆนะครับ มีต้นหนึ่งกลับคืนมานะ 3 ต่อ 3 เห็นไหมพี่ชาย ID ผม A กปา99นะฮะ 4ต้นนะ พิมพ์นี้รู้สึกว่าจะมี4ต้น อีกต้นหนึ่งไปไหนนะ เดี๋ยวนะ หาก่อน ในช่วงนี้ มันขาดอะไรไปอีกตัวหนึ่งนะผมจำไม่ได้อ๋อ นี่นะ โอ้โห สี่สหายนะยังอยู่ด้วยกัน นะครับ เลือกเอาได้เลยพี่ชาย อยากได้ตัวไหน ติ๊ก แคปรูปส่งมาได้เลย <laughs> นะ วันนี้นะ วันนี้ขอบอก หรือว่าเพื่อนๆอยากได้ตัวของ พระชัย พระชัยผมยังมีนะเนี่ยตัวเนี้ยเดี๋ยวนะผม มันอาการเป็นยังไงไม่รู้พี่ชายวันนี้ โทรศัพท์ผมการเป็นยังไงไม่รู้ ราคาไม่เท่ากันนะพี่ชายนะ ราคาก็ตัวสวยหน่อยก็แพงนิดนึงตัวไม่สวยก็ถูกลงนะครับ ก็เปิดตั้งแต่ราคา 2,500 ขึ้นไปนะฮะ นะครับ มันอยู่ที่ความสวยนะแล้วเรากับเรามาก็ค่อนข้างที่จะบางตัวก็เอามาตึงแล้วนะ ก็ ถ้าแบ่งปันไปได้ก็แบ่งปันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ อย่างนี้ก็ผมเปิดไว้ 2,500 นะ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ 2,500 นี่กำไรก็ประมาณ 300-400 200-300 เองนะกำไรผมนะตรงนี้ผมซ่อมมานะตัวนี้นะครับซ่อมมานะครับ ในช่วงนี้ซ่อมมานะครับกำไรไม่เยอะหรอกพี่ชาย นะครับ บางตัวก็เอามาแพงนิดนึงนะราคาก็อาจจะ แพงนิดนึงนะครับ บางตัวถ้าได้มาถูกก็ ขอกำไรสัก 200-300 ต่อวันนะค่าแรงขั้นต่ำผมนะ <laughs> อย่างตัวนี้ได้มาแพงนะพี่ชาย ตัวนี้นะ โชว์นิดนึงเกรดดาบ เกรดดาบนะ สุดยอดเลยทีเดียว หาตัวแก่ทองแดงแบบนี้นะหายากนะ ต้องหานานพอสมควรนะตัวนี้ ตัวนี้ก็ได้มาจากพี่ใหญ่เขานะ พี่ใหญ่สายตรงนะ แบ่งปันมาให้ กัดฟันสู้กันอยู่พักหนึ่ง <laughs> นะตัวนี้นะ ตัวนี้กัดฟันสู้กันอยู่สักพักหนึ่งนะ ถือว่า นี่ไอตัวโปรดผมนะตัวนี้ ถ้านำไปใช้สวยสวยนะบางวัน นะครับ